สวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจตอนนี้นะคะ ระหว่างรอพี่จ๋ายทำงานอยู่ ก็เลยพาพี่เจนมาเที่ยวทะเลนะคะ ก็คืออยู่ที่จุดท่องเที่ยวของหัวหินนี้ก็คือสวนสนประดิพัทธ์นะคะ ก็อยู่ในความดูแลของ ทหารนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอุทยานราชภัฏนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเด็กๆมั้งครับ เพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัว มากันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ ที่วันนี้อากาศดีมากๆนะคะสวนสนประดิพัทธ์ชายหาดชายทะเล หาดทรายขาวน้ำทะเลใสนะคะน่าเล่นน่าเที่ยว พาเด็กๆมาเที่ยวได้นะคะ ฟรีค่ะไม่มีค่าเข้า แต่ถ้าเราอยากบริการนั่งเปลนะคะ ก็สามารถเช่านั่งได้ไม่จำกัดเวลานะคะ ตัวละ20 บาทมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ เนี่ยวันนี้รู้สึกว่าคนเยอะนะคะ ของขายของกินก็ได้ขาย ได้ซื้อ แต่ราคาไม่แพงนะคะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ มาเล่นน้ำกันนะคะสวนสนประดิพัทธ์ฝั่งตรงข้ามกับอุทยานราชภัฏที่หัวหินนั่นเองค่ะ เย็นเย็นสบายสบาย